นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องตรรกศาสตร์เบื้องต้นนะครับในหัวข้อเรื่องการเชื่อมประพจน์นะครับ นะซึ่งเป็นตอนที่2นะครับ มาดูตัวอย่างการเชื่อมประพจน์ นะครับ มาดูตัวอย่าง จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ ตัวอย่างที่1ข้อ1 0เป็นจำนวนนับ และ6เป็นจำนวนเต็ม นะครับ0เป็นจำนวนนับและ6เป็นจำนวนเต็ม นะครับวิธีการทำให้ p นี้แทน0เป็นจำนวนนับ นะครับแล้วก็ให้ q แทน6เป็นจำนวนเต็มนะครับเราจะแยกเป็น2อย่าง นะครับก็คือให้ p เนี้ยแทน6เป็นจำนวนนับตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ q นี้แทน6เป็นจำนวนเต็ม นะครับแทนด้วย6เป็นจำนวนเต็ม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับได้เป็น p และ q p และ q ครับเรามาดูว่า p ซึ่งแทน0เป็นจำนวนนับนี้มันจะมีค่าความจริงเป็น เท็จ นะครับและ q ซึ่งแทน6เป็นจำนวนเต็มเนี่ย มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับเราก็เลยเอาค่าความจริงของ p เนี่ยมาแทนลงตรงนี้นะครับ ก็ซึ่งก็คือเท็จแล้วก็เอาค่าความจริงของ q ซึ่งเป็นจริงเนี่ยมาแทนลงตรงนี้นะครับซึ่งเป็นจริงนะครับหลังจากนั้นเราไปดูตารางนะครับ ตารางแสดงค่าความจริงของ p และ q นะครับ p และ q เราสังเกตดูว่าเมื่อ p เป็นเท็จ q เป็นจริง นะครับ p และ q มันจะได้เป็น เท็จนั่นเองนะครับเราก็เลยมาสรุป ได้ดังนี้นะครับ ดังนั้นประโยคที่ว่า0เป็นจำนวนนับและ6เป็นจำนวนเต็ม จึงมีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเอง นะครับตัวอย่างต่อไป จงหาค่าความจริงของประพจน์ ต่อไปนี้ นะครับข้อ2นะครับ รูท2หรือลบ1เป็นจำนวนจริง นะครับรูท2หรือลบ1เป็นจำนวนจริง นะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็มาให้ p แทนรูท2เป็นจำนวนจริง แล้วก็ให้ Q แทน-1เป็นจำนวนจริงนะครับซึ่งมีอยู่2ประโยคนะครับแล้วก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น P หรือ Q นะครับให้ตรงนี้เป็น P นะครับรูท2เป็นจำนวนจริง หรือ นะครับ-1นะครับเป็นจำนวนจริงหรือก็แทนด้วยตัวนี้ นะครับก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น P หรือ Q นั่นเอง นะครับ เรามาดู ค่าความจริงของรูท2เป็นจำนวนจริงนะครับ จะมีค่าความจริงเป็นจริง แล้วก็-1เป็นจำนวนจริงซึ่งแทนด้วย Q นี่ มีค่าความจริงเป็นจริงเหมือนกันนะครับเราก็เอาค่าความจริงของ P ตรงเนี้ยมาแทนตรงเนี้ยนะครับมาแทน P นะครับเอาค่าความจริงของ Q ซึ่งมีค่าความจริงเป็นจริงนี้ก็มาแทนให้ตรงกับ ประพจน์ Q นะครับ เสร็จแล้วเรามาตรวจสอบตารางค่าความจริงของ P และ P หรือ Q นะครับ P หรือ Q กรณีที่ P เป็นจริงนะครับแล้วก็ Q เป็น จริงนะครับ P หรือ Q จะได้ จริงนะครับดังนั้นนะครับในประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเราก็มาสร้างได้เป็น นะครับ P จริง Q จริงนะครับเชื่อมได้หรือก็ออกมาเป็นจริง นะครับดังนั้นประโยคที่ว่ารูท2หรือ-1เป็นจำนวนจริงจึงมีค่าความจริงเป็น จริง นะครับ ตัวอย่างต่อไป จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ นะครับข้อ3ถ้า3เป็นจำนวนคี่แล้ว3ยกกำลัง2เป็นจำนวนคู่ นะครับเช่นเดิมนะครับเราก็ให้ p นี่แทนด้วย3เป็นจำนวนคี่ นะครับแล้วก็ให้ q นี้แทน3ยกกำลัง2เป็นจำนวนคู่นะครับก็คือให้ตรงนี้แทนด้วย p ใช่ไหมครับ p เชื่อมด้วยถ้าแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าแล้วตรงนี้ก็ให้เป็น q นะครับมี ข้อความอยู่2ข้อความ นะครับ ก็กลายเป็นถ้า p แล้ว q นะครับก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับได้เป็นถ้า p แล้ว q นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาตรวจสอบก่อนว่า p ซึ่งแทน3เป็นจำนวนคี่นี้ นะครับข้อความนี้มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับส่วน q นะครับซึ่งแทนด้วย3ยกกำลัง2เป็นจำนวนคู่3ยกกำลัง2มันได้9 9เป็นจำนวนคู่จึงมีค่าความจริงเป็น เท็จเราก็นำค่าความจริงของ p ซึ่งเป็นจริงเนี้ยมาแทนให้ตรงกับประพจน์ p และเอาค่าความจริงของ q นะครับซึ่งเป็นเท็จมาแทนค่าให้ตรงกับ q นะครับเสร็จแล้วก็ไปตรวจสอบตาราง ถ้า p แล้ว q นะครับ ก็ตรงกับ กรณีที่2นะครับ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ นะครับ P แล้ว Q ก็จะได้เป็นเท็จนะครับ ออกมาเป็นเท็จ ดังนั้นประโยคที่ว่าถ้า3เป็นจำนวนคี่แล้ว3ยกกำลัง2เป็นจำนวนคู่ จึงมีค่าความจริงเป็นเท็จ ตัวอย่างต่อไปจงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ นะครับ ข้อ4 13เป็นจำนวนเฉพาะ ก็ต่อเมื่อ13มีตัวประกอบคือ1กับ13นะครับเหมือนเดิมวิธีการทำครับเราก็ให้ p แทนข้อความที่บอกว่า13เป็นจำนวนเฉพาะ และก็ให้ q แทนข้อความที่บอกว่า13มีตัวประกอบคือ1และ13นะครับ ก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับได้เป็น p ก็ต่อเมื่อ q นะครับตรงนี้เราแทนด้วย p นะครับ13มีเฉพาะ ส่วนก็ต่อเมื่อสัญลักษณ์ก็คือหัวลูกศรไปกับนะครับตรงนี้ก็แทนด้วยตัว q แทนด้วยตัว q นั่นเอง นะครับก็กลายเป็น p ก็ต่อเมื่อ q นะครับวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ เรามาตรวจสอบว่า13เป็นจำนวนเฉพาะนั้นมีค่าความจริงเป็นจริง นะครับ Q แทน13มีตัวประกอบคือ1และ13ก็มีค่าความจริงเป็นจริงดังนั้นเราก็จึงเอาค่าความจริงของ P กับ Q นะครับมาแทนลงให้ตรงกับ ประพจน์ P กับ Q นะครับเสร็จแล้วก็ไปตรวจสอบตารางค่าความจริงของ P ก็ต่อเมื่อ Q นะครับปรากฏว่าตรงกับกรณีที่1นะครับก็คือ P เป็นจริง Q เป็นจริงก็คือตรงนี้นะครับ P ก็ต่อเมื่อ Q ก็ได้จริงนะครับ นะก็แทนเข้าไปนะครับ ดังนั้นประโยคที่บอกว่า13เป็นจำนวนเฉพาะ ก็ต่อเมื่อ13เป็นตัวประกอบ มีตัวประกอบคือ1กับ13ก็มีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเอง ตัวอย่าง จงหานิเสธของประพจน์ต่อไปนี้และหาค่าความจริงของประพจน์ที่เป็นนิเสธ นะครับข้อ1 4บวก9เท่ากับ10บวก3 4บวก9เท่ากับ10บวก3ค่อยหานิเสธของประพจน์นี้นะครับดังนั้นนิเสธของประพจน์นี้ก็คือ4บวก9ไม่เท่ากับ10บวก3นะครับ4บวก9ไม่เท่ากับ10บวก3ค่าความจริงของตัวนิเสธของมันนะครับจะมีค่าความจริงเป็นเท็จ ข้อ 2 เซตของจำนวนนับที่เป็นคำตอบของสมการ x ยกกำลังสองบวก1เท่ากับ0เป็นเซตว่าง เซตของจำนวนนับที่เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองบวก1เท่ากับ0เป็นเซตว่าง นิเสธของมันก็คืออะไรครับ ก็คือเซตของจำนวนนับที่เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองบวก1เท่ากับ0ไม่เป็นเซตว่างครับ นิเสธของมันก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จ ข้อ 3 เซตของเซตของ 2ไม่เป็นสับเซตของเซตของ2นิเสธก็คือ เซตของเซตของ2เป็นสับเซตของเซตของ2มาดูค่าของจริงของนิเสธนะครับเคยเรียนมาแล้วนะครับเราทำยังไง เราก็ใช้วิธีการ เปลี่ยนจากสับเซตเป็นสมาชิกก็ตัดปีกใช่ไหมครับตัดปีกออก แล้วเติมขาฝั่งซ้ายก็กลายเป็นเซตของ2เป็นสมาชิกของเซตของ2นะครับซึ่งมีค่าความจริงเป็นอะไร เป็น เท็จนะครับเป็นเท็จ ข้อ4นะครับตรงนี้ข้อ4ตรงนี้ผิดเปลี่ยนเป็นข้อ4นะครับ3น้อยกว่า2นะครับนิเสธของ3น้อยกว่า2คืออะไร3ไม่น้อยกว่า2นะครับหรือคำว่าไม่น้อยกว่ามันก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับนั่นเองนะครับซึ่งจะมีค่าความจริงเป็น จริง นะครับ คุณครูก็ขอจบ การนำเสนอนะครับเรื่อง การเชื่อมประพจน์นะครับเพียงเท่านี้ครับ